สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ อ่า ตู้บล็อกนะครับ station นะครับ แบบพกพานะครับ เป็นตู้สำรองไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาทดลองนะครับ ใช้ให้ดูเลยนะครับว่า อ่า ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ อ่า ขนาดนะครับ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็แบตอยู่ที่ อ่า เจ็ดแสน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันก็ใช้ง่ายๆครับ มีปุ่มนะครับ กดแค่สวิตช์นะครับ อ่า เป็นเปิดปิดนะครับ ตัวเนี้ย นี่ครับ ก็จะมีเป็นหน้าจอแสดงสถานะนะครับ การทำงาน ตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขึ้นที่ อ่า ความดันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ดี ซี ตัวนี้นะครับ ออปชั่นก็เปิดเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วครับ แล้วก็จะถ้าเราจะใช้พัดลมนะครับ พัดลมที่เป็นใช้กับไฟบ้านนะครับ ตัวนี้พัดลมขนาด หกสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูเลยนะครับ ว่าจะเปิดพัดลม หกสิบ วัตต์ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ปุ่มนะครับ อ่า เอ ซี นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ใช้ง่ายมากเลยครับ ก็จะขึ้นสถานะไฟนะครับ ก็จะมีช่องเสียบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามารถที่จะใช้ปลั๊กไฟของเรามาเสียบได้เลยนะครับ ขนาด อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องไม่เกิน เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้ หกสิบ วัตต์ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่า เปิดเลยนะครับ นี่นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สาม โอเคนะครับ ใช้ได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น อ่า ถ้าเราจะชาร์จโทรศัพท์ก็มีฟังก์ชัน อ่า ยู เอส บี นะครับ ก็กดก็จะขึ้นสถานะเหมือนกันนะครับ เป็น ยู เอส บี ก็จะมีช่องนะครับ เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้สองช่อง แล้วก็เป็นแบบ Type C นะครับ สองช่องนะครับ ก็เสียบพวก iPhone อะไรพวกนี้ได้ แล้วก็จะของเขาก็จะแถมสายมาให้ด้วยนะครับ สำหรับชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็จะจะดูค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับผม แล้วก็สายชาร์จที่แถมมานะครับ สายชาร์จ แล้วก็เป็น อ่า จะมีสายที่สำหรับเสียบกับ อ่า ในรถยนต์ตัวนี้นะครับ ที่เสียบบุหรี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้างหลังของเขาก็จะเป็น อ่า สำหรับสายชาร์จจะเป็นแบบแบบสามพินครับ รูสามพิน คือสามรูนะครับ ตัวเนี้ยก็คือเสียบเวลาชาร์จก็คือเสียบกับไฟบ้านปกตินะครับ เสียบก็จะมี อ่า บักเงี่ยงให้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเสียบไม่ถูกนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเสียบไม่ถูกมันก็จะเสียบไม่เข้านะครับ ถ้าเสียบถูกก็จะดันเข้าไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ชาร์จไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แต่ต้องเป็นแบบสามรูนะครับ แบบสามรูนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอ่า แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ แอล อี ดี มีให้สองหลอดนะครับ เวลากดนะครับ นี่นะครับ เวลาไฟดับนะครับ หรือเป็นไฟฉุกเฉินหรือไปกางแคมป์กางเต็นท์นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบไฟกระพริบนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ในเครื่องนะครับ สุดยอดมากนะครับ ตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปหาดูในอ่ะในแอป ออนไลน์ต่างๆ ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ อ่า ของเขารูปทรงกระทัดรัด แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ นี่ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ